จะเห็นแสงไฟวูบวาบ จนทำให้หลายคนไม่คิดจะไปดูหนังกลางแปลงอีกเลย
6. เรือนจำเก่าหน้าโรงเรียนเบญจมราชูทิศ เป็นปกติที่จะมีนักโทษเสียชีวิตในเรือนจำไม่ว่าจะเป็นโรคตายหรือจากการทรมานต่างๆ นานา วิญญาณบางดวงเกิดความอาฆาตและเคียดแค้น โดยผู้คนที่อาศัยอยู่รอบบริเวณเรือนจำจะเห็นนักโทษเดินด้วยโซ่ตรวน เสียงร้องไห้ครวญคราง หรือเสียงของการถูกทรมาน ดังแว่วมาในกลางดึก 7. วัดนครทิพย์โพธาราม วัดนี้ตั้งอยู่บนเขา ซึ่งในอดีตเคยเป็นลานประลองฝีมือเพื่อฝึกรบ แต่หากมีการตายเกิดขึ้น ก็จะฝังร่างผู้นั้นไว้บริเวณดังกล่าวทำให้วันดีคืนดี ชาวบ้านแถบนั้นจะได้ยินเสียงของการฟันดาบอยู่เป็นระยะระยะ รวมทั้งบางครั้งโจรได้ขึ้นมาขโมยของวัด แต่ต้องเผ่นหนีออกไป เพราะดันไปเจอผู้ชายในชุดนักรบโบราณยืนอยู่ 8. บ้านเสาตกน้ำมัน จังหวัดราชบุรี ถือได้ว่าเป็นบ้านผีสิงที่ติดอันดับความน่ากลัวมากที่สุดหลังหนึ่ง บ้านทรงไทยที่มีเสาตกน้ำมันไหลจากข้างบนลงมาถึงข้างล่าง ด้วยความที่เป็นบ้านร้างก็มีป่าหญ้าขึ้นเต็มไปหมดทำให้ดูน่ากลัวเข้าไปอีก ชาวบ้านที่เข้าไปเก็บตำลึงบริเวณแถบนั้นเล่าว่า เจอผู้หญิงใส่ชุดไทยมายืนชี้หน้าอยู่ หรือบางคนก็เห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนหลังคาบ้านก็มี 9. ถ้ำจอมพล ภายในถ้ำจะมีรูปฤาษีเรียกว่าฤาษีพ่อแก่ โดยทุกคนที่เข้าไปจะสังเกตเห็นข้อความห้ามถ่ายรูป เพราะมีชาวบ้านเล่าว่าฤาษีท่านไม่ชอบให้ใครถ่ายรูป มีหลายคนลองของถ่ายรูปกลับออกไป และพอกลับถึงบ้าน เวลานอน พวกเขาก็ฝันเห็นฤาษียืนเหยียบที่หน้าอก พร้อมชี้หน้าว่า มึงนี่ดื้อรั้นนัก มึงต้องเอารูปไปคืนที่ถ้ำหากไม่เชื่อจะได้เห็นดี เขาตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเจ็บและแน่นหน้าอกอย่างมาก จึงได้นำรูปทั้งหมดมาคืนและวางไว้ในถ้ำ 10. วัดเทพอาวาส มีตำนานบทหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวจากรุ่นสู่รุ่น ที่ว่าสมัยก่อนวัดเทพอาวาสนั้น ความจริงเพี้ยนมาจากคำว่า เทพอาละวาดแล้วสิ่งใดคือเทพ มีเรื่องเล่าว่า ความจริงแล้วโบสถ์เก่าของวัดถูกสร้างเพื่อปิดปากถ้ำซึ่งภายในถ้ำมีจระเข้ยักษ์อาศัยอยู่ และสาเหตุที่ต้องสร้างโบสถ์ปิดปากถ้ำไว้ ก็เพราะว่าเพื่อจะไม่ให้จระเข้ยักษ์ตัวนั้นออกมาอาละวาดและกินคนเป็นอาหารนั่นเอง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่คนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีได้เล่าสืบต่อกันมา โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน และเชื่อว่าตำนานเรื่องผีในจังหวัดราชบุรีคงไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านี้อย่างแน่นอน ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้